ผมนำรูปนี้ไปจัดแสดง แต่ก็ไม่มีใครซื้อ แล้วผมก็ไม่อยากขายให้ใคร นอกจากคุณ
ในที่สุดคุณก็กลับมาง้อนายทุนแล้วเหรอ ผมนึกว่าคุณจะเกลียดมันซะอีก
ก็เกลียด แต่ก็อยากขาย
แล้วทำไมผมต้องซื้อ
ผมวาดรูปนี้ ทุกครั้งที่คุณแอบมาหาผม แล้วคุณก็ยังแอบมานอนใต้หอผม คิดว่าผมไม่รู้เหรอ คุณรู้ไหม ทุกครั้งที่คุณมาหา ผมแอบดูคุณตลอด คุณดูหลับสบายดีนะ
แล้วมันจะมีสักครั้งไหม ที่คุณจะลงมาปลุกผม แล้วเรียกผมขึ้นไปนอนด้วยกันบนห้อง
ไม่อะ ผมคิดว่าปล่อยให้คุณหลับแบบนี้แหละดีละ มันดูไม่ชั่วร้าย ไม่มีพิษภัย ผมมอง แล้วก็จินตนาการ บางที ผมก็อยากก้มหน้า ลงไปจูบริมฝีปาก และลิ้นของคุณ บางครั้ง ผมก็อยากซบ ลงที่อกเปลือยเปล่าของคุณ บางวัน ผมก็อยากร้องไห้ ให้หยดน้ำตา ตกลงบนใบหน้าของคุณ ผมเก็บความรู้สึกทั้งหมดเนี่ย แล้วมาวาดรูปดอกดองดึงทีละดอก มันเลยให้ความรู้สึกแตกต่างกัน ไม่ซ้ำกันเลย
แล้วคุณจะขายรูปนี้เท่าไหร่
รูปนี้ใช้เวลาวาดนานมากนะคุณ ผมนับได้ว่าคุณมาหาผม สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง ผมใช้พลังงานเยอะมากในการวาดภาพนี้ มันเหมือนนำภาพ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ภาพเนี่ยมารวมกัน ผมคิดว่า ผมจะขายรูปนี้แพงๆ
แพงของคุณคือเท่าไหร่
สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เท่า จากรูปเดิม คุณสู้ไหมอะ
ได้ ตามที่คุณต้องการ